ก็เดือดวันนี้มาทำเมนูแกงไก่ ผัดไม่ได้แกงหรอกผัดน้ำขลุกขลิก ผัดหน่อไม้หน่อไม้ดองกับผักกาดดอง ใส่ไก่ใส่หอย ใส่หอยแกะแล้วอ่ะ อืมย่ามีในตู้เย็นย่าก็เอามารวมกันหมดเลยอ่ะ อืมไปซื้อ ผักกาดดองกับหน่อไม้ดองมาอย่างละยี่สิบบาท ก็เลย ผัดกินพริกเราก็มีอยู่แล้วไงพริกก็ซื้อมาเก็บไว้ไงใส่ตู้เย็นไว้ เออวันนี้มาชมกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะมาทำเมนู ผัด ผัดไก่กับ หน่อไม้ดองแล้วก็ เอผักกาดดอง ย่าจะลองทำดู ย่า ย่า ไปซื้อผักกาดดองร้านหน้าบ้านมา เออในซอยนี่แหละ ก็มันมีผักกาดดองกับหน่อไม้ หน่อไม้ดอง ซื้อมาอย่างละยี่สิบบาท ก็เลยว่าจะมาผัดกับไก่ แล้วก็ปนหอยหน่อย มีหอยอยู่แพ็คหนึ่ง เป็นหอย หอยอะไรไม่รู้ เออ เป็นหอย ลายหรือหอย หอยแครงอะไรเนี่ย ก็ผัดกับพริกไปเลย โหพริกเยอะมากเลย แบบแกงน้ำขลุกขลิกอ่ะ ล้างทำไปเรียบร้อยแล้ว อืม เดี๋ยวต้องเอาฉลิวใหม่ละ ฉลิวนี้มัน มันวางไม่ได้ไง เนี่ย ย่ามีผักกาดดอง อันนี้ยี่สิบ อันนี้ยี่สิบเนี่ย อืมผักกาดดองกับหน่อไม้ดอง ก็ จะผัดพริกเออเผ็ดพริกผัดกับไก่กับหอยหน่อยนึง ผัดมันแปลกๆไปมีอะไรเราก็ใส่ไป ไม่ต้องไป เดี๋ยวเอาน้ำใส่พริกหน่อย เดี๋ยวพริกจะแห้ง จะไหม้ เพราะพักนี้ย่าไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนเลย วันนี้ร้อนมากเลยอ่ะ ก็เลยไม่ออกไปไหน อืมพริกเยอะด้วยไง จะเผ็ดก็ไม่รู้ผัดไปแล้วก็เอาไปเถอะ แต่พริกซื้อไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่หรอก พริกเราก็ผัดให้หอมก่อน ใส่น้ำอีกหน่อย ใส่น้ำมันไปหน่อยเดียวเพราะจะไม่ให้มันไก่มันก็มันอยู่แล้วไง ไก่ก็มันอยู่แล้วย่าก็เลยจะผัด มีไก่อยู่หน่อยนึง ไก่นี่ลูกก็ซื้อไว้มั้ง พอเห็นในตู้เย็นมีไก่สองชิ้นย่าก็เลย จะเอามาผัด เนี่ยหอยย่าก็มีอยู่แพ็คเนี่ย ย่าก็ว่า รู้สึกจะซื้อมาจาก จากบิ๊กซีตั้งแต่สงกรานต์อะแล้วย่าก็เพิ่งจะทำไง เพิ่งจะทำ สงสัยจะเป็นหอยแครงนั่นแหละผัดได้อยู่เนี่ย สงสัยจะเป็นหอยแครง อืม ก็เลยว่าจะผัดให้หน่อยเดี๋ยวต้องผัดแล้วอ่าพริกให้หอมก่อน ย่าก็จะปรุง ผัดมาพักแล้วหอมแล้ว เนี่ยจะปรุงใส่ชูรสแล้ว ชูรสน้ำปลา ชูรสสักครึ่งช้อนก็พอแล้ว แล้วก็เอาน้ำตาลสักสองสักซอง สองซองก็ได้ เอาเก็บไว้ซอง เอาซองเดียวพอแล้วมั้ง น้อยไป อืมเอาสองซองเลย เพราะว่าซองมันเล็ก ใส่น้ำตาลให้มันกลมกล่อมหน่อย แล้วก็จะใส่ พริกไทยกระชายหน่อยนึง มีอะไรก็ใส่อะเพราะนี่ลูกใส่ลูกสะใภ้ก็จะซื้อมาไว้ ใบมะกรูดพริกไทย อืม แล้วก็กระชายเขาซื้อมาแพ็คหนึ่งก็ ผัดแล้วก็ใส่ไปให้มันหอมเครื่องเทศ อืม แล้วก็ใบมะกรูดก็ฉีกๆหน่อย ใส่ไปเลยให้มันหอม แล้วเดี๋ยวก็จะใส่เครื่อง ใส่หอยใส่ไก่ หอยมันสุกอยู่แล้วไงแช่เย็นแข็งไว้ อืม นี่ก็จะใส่ไก่ลงไปเลย ไก่ก็ล้างไว้สะอาดแล้ว อืม นี่ลูกสะใภ้ก็ซื้อมางั้นแหละเฮ้ยเห็นอยู่เห็นอยู่ในตู้เย็น ย่าก็เลยใส่เลยก็ใส่ในตู้เย็นไว้เนี่ย อันนี้หอย หอยก็ใส่ไปเลยเหอะมันสุกอยู่แล้ว แต่สงสัยจะต้องเทไม่ได้มันมีน้ำไงมันแข็ง ย่าล้างไว้มันแข็งเอาแช่น้ำไว้ อืมเป็นหอยแครงไม่ใช่หอย ไม่ใช่หอยลายอ่ะก็แกะเรียบร้อยแล้ว ไก่มันน้อยก็ใส่รวมไปด้วย ไก่สองชิ้นเล็กๆเอง อืมก็ลองดู มันก็แกงได้เราจะใส่อะไรก็ใส่ได้ ถ้าเราจะกินอะไรเราก็ใส่ลงไป เดี๋ยวก็จะทำหมูหมูสไลด์ให้หลานเขาหน่อย เขาก็คงไม่กินแบบนี้อีก ก็ทีนี้เราก็รอใส่น้ำไปหน่อย รอไก่สุกหน่อย แล้วก็จะชิมใส่น้ำปลาหน่อยเถอะยังไม่ได้ใส่น้ำปลาเลย ใส่น้ำปลา แล้วแต่ใจชอบปรุงอ่ะเราไม่กินหวานเราก็ไม่ใส่ไม่กินชูรสเราก็ไม่ใส่ กินเค็มๆเราก็ใส่แค่นั้น ใส่น้ำปลาแต่ยากต้องกินสามรสไง เค็ม หวาน สองรสเตะ <laughs> เค็มหวานอ่ะกลมกล่อมอ่ะใส่ชูรสใส่อะไรกลมกล่อมของย่าน่ะ อืม อันนี้ก็จะใส่ หน่อไม้หน่อไม้ดองใส่ไปเลย เอามือนี่แหละอืมล้างมาเรียบร้อยแล้วเทก็กลัวมีน้ำ ผักกาดดองด้วย ผักกาดดองก็ใส่ไปเลย ผักกาดดองจะออกเปรี้ยวๆยังไม่เคยนะยังไม่เคยแกงผัดแบบนี้ใส่ผักกาดดองอ่ะก็ลองดู ว่ารสมันจะออกยังไงถ้าเราใส่รวมๆอย่างนี้ เพราะว่าอย่างละยี่สิบบาทเนี่ยซื้อมา บอกเขามีแค่นี้ก็เลยซื้อมาแค่นี้ เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำหน่อย ใส่น้ำให้ ให้น้ำคลุกคลิก ใส่น้ำเลยให้น้ำคลุกคลิกหน่อย สมัยก่อนนู้นย่าแกชอบแกงกะทิแต่ตอนนี้มันกินกะทิมากไม่ได้ไง กะทิมันทำเร่งน้ำน้ำตาลย่ามันจะขึ้นไง คงต้องใส่น้ำอีกหน่อย เคี่ยวหน่อย เดี๋ยวเอาน้ำใส่หน่อย ก็เดือดแล้ว สุกแล้วเดี๋ยวชิมก่อน อืม รสชาติโอเคละ แค่นี้พอ อร่อยละ อืมไก่ก็คงสุกแล้วนานมากแล้ว ออก ออกหอมผักกาดดองอ่ะ หอมผักกาดดองหอมหน่อไม้เออก็ใช้ได้อยู่นะ ใส่รวมกันหน่อไม้กับผักกาดดอง น้ำขลุกขลิก คือย่าจะยังไม่ตักใส่ถ้วยอ่ะ เพราะว่าย่ายังไม่ได้กิน เดี๋ยวจะผัด หมูให้หลานเขาอีก ค่ะ ก็สุกแล้ว ทีแรกว่าจะยังไม่ตักใส่ถ้วย ก็ใส่ถ้วยเรียบร้อยไปเลย อืม โรยโหระพาหน่อยนึง ก็เรียบร้อย อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้มากินแกงกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ